เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ รถสวยสภาพดีปี สองพันสี่ ขายแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง เครื่องดีเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ กระจกไฟฟ้า รถขับดี แอร์เย็น เคยติดแก๊สนะครับ เคยติดแก๊สแต่ยกเลิกแล้ว แจ้งยกเลิกแล้วด้วย ใช้น้ำมันล้วนๆ เล่มทะเบียนชุดโอนครบ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ปี สองพันสี่ สภาพคุ้มๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เจ้าของเช็คอินไว้ที่นครสวรรค์นะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย หลังคาเรียบๆครับ ไม่มีบุ๋มไม่มีผุ แผงประตูเดิม กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน แผงคอนโซลตัดลายไม้ด้วย ไม่แตกหักไม่ชำรุด ตะเข็บหน้าเดิมหลังเดิมครับ ไม่มีรอยชนหนัก ห้องเครื่องเดิมๆ เนี่ยผ่านหน้าตะเข็บซ้ายขวาเจ้าของถ่ายดูชัดๆเลยครับ รอยปั๊มจากโรงงานยังอยู่ครบ ไม่มีชนหนักนะครับ บอดี้เดิม ราคาถูก สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ